ท่านผู้อำนวยการฝึก ท่านผู้บังคับบัญชาลูกเสือ พี่น้องลูกเสือเนตรนารีทุกคน และลูกเสือพี่เลี้ยง ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีเปิดการอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีแบบบูรณาการของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการในครั้งนี้ การอยู่ค่ายพักแรมเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเป็นลูกเสือ เพราะจะได้ฝึกฝนตนเองและได้ใช้ชีวิตกลางแจ้งอยู่กับธรรมชาติ ต้องมีดังคำกล่าวที่ว่ากิจกรรมลูกเสือคือการผจญภัย ได้เพื่อนเพื่อนทาง การสนุกสุขสม ซึ่งพวกเราทุกคนก็จะได้มีโอกาสสัมผัสสิ่งดังกล่าวในการอยู่ค่ายพักแรมครั้งนี้ ในการอยู่ค่ายพักแรมกันเป็นจำนวนมาก ขอให้ลูกเสือเนตรนารีทุกคนคำนึงถึงคำว่าวินัย เพราะถ้าทุกคนมีวินัย การอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมากก็จะไม่เกิดปัญหา สังคมโดยรอบก็จะมีความสุข การทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ผู้อำนวยการฝึกได้กล่าวไว้ ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่าน พี่เลี้ยงทุกคนที่ต้องทนเหน็ดเหนื่อยอดหลับอดนอน ดูแลลูกเสือเนตรนารี ซึ่งเสมือนหนึ่งลูกหลานของท่าน ขออวยพรให้ทุกคนจงแคล้วคลาดจากภัยทั้งปวงข้าพเจ้าขอมอบการฝึกอบรมลูกเสือเนตรนารีให้แก่คณะวิทยากร และขอเปิดการอยู่ค่ายพักแรมณ บัดนี้
ลูกเสือเนตรนารีกองตรง